เซียนเสิร์ชครับปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่จะได้ไหม ปลานิลใหญ่ <laughs> มาแล้วปากแดงมาแล้วปากแดงมาแล้วครับเซียนเบียบมาแล้วทางนี้ก็มา โอ้ปลานิลครับตัวนี้ไม่ใช่โดปลานิลปลานิล อ๋อ อ๋อ โอ้มาแล้วโอ้ยรอนานเหลือเกิน ปลานิลหนึ่งตัว รอนานแล้ว ห่างครับ เชนจูนี่ ห่างเป็นเบียบนี่หมานนี่มันเป็นลักหมาน ดุนไปเรื่อยๆเท่านี้แหละครับก็รู้ว่าที่หมานบ่หมานออกแต่ละมือถือตอนใดที่หมานตอนใด ดุนกันไปเรื่อยๆซ้ำนี้แล้วครับ วัดดวงไปเรื่อยๆ อ๋อ มีดิ้น มีดิ้นนั่นเพียนตะเพียน เพียนตัว เพียนน่ะ เพียนใหญ่ หลาย เพียนครับ อ๋อเพียน มันจะเพียนกับจะมาตัว นี่โผมันห่างโพด นั่น เพียนตะเพียน ตัว อ๋อเพียนเพียน สองตัว เชิงล้มครับมือนี้ล้มหน่อยๆย้อหมุน
ยาก น้ำลึกลง
โอ้เก็บออกได้ <laughs> เพียน เต้นของสำนา
เป็นของฉันเด้อตัวเดียวก็ได้
มันก็โตงานอยู่แต่เพียนนั่นเนาะ เพียนหาซิดมัน ช่วง เช้ามาหาเที่ยงก็ได้ปลาอยู่หมานเป็นค้นๆไป ผู้หมานก็ได้หลาย ผู้หมานก็ได้น้อย เราไปสรุปเบื้องว่าช่วงเช้ามาหาเที่ยงได้หลายส่ำใด ต้องหาไปเพราะว่ายางเขามาไกลครับไกลรถ ไปสรุปเบื้องกันไปได้หลายกันช่วงบ่าย
เจอก็อวยไปหาพวกเจ้าเนาะเราว่าพวกเจ้าไป
ช่วง เช้ามาหาเที่ยงครับ ย่างไก่หลายอิด โอ้ยลาเด็ดปลานิ่มไงครับใส่โลสองตัวเพื่อนเนี่ยไปได้
ตัวนึงเป็นออกตัวนึงไม่นะ
ภาษาได้ตัวใหญ่กว่านี้ดอก
ใส่เจ้าได้น่ะเจ้า
เวลาได้
บ่ไม่ได้ปลา
ปลานิ้น
แล้วปนี้ตัวงามๆ
นินเขายังวะ
เส้นเบียบได้ปลาตะเพียนหลาย
สารอ่ะ
จะปลาตะเพียนน่ะ
แต่ว่าหลายโลอยู่ปลานิ้นก็ได้อยู่เนี่ย
ปลานี้เนี่ย
นิ้นก็มีอยู่
เห็นอยู่ตัวงามอยู่
นี่ของเส้นจู จูน่ะถือปลานิ้นสองเทียเทียละสามตัวน่ะ
ดูน่ะ
นี่ละ
ขึ้นเดีย ออกนี้
ได้8 โลกว่าครับได้เบียบได้หลายก็มูช่วงเช้า มารุ่นต่อช่วงแล้งไปแล้วครับบายไปหาแล้ง นี่ ยางไก่อีกครับ โอ้ยยายหอยยังยางบ่ฮอดรถเลยพุ่น กำลังยางมาอยู่
แค่ของเจ้า
ยังว่า เลย
ไก่ยางไก่ครับรถยังเข้าบ่ถึง
ขนาด หน้าที่หา
มาหมาไม่ไหม้กันพี่แล้วครับหมายไหม
ย่างมากับตะเปะตาปะโอ้ย
ยายหอยกับหมานอยู่ดอก
ไอ้พวกผมไม่เคยไป
โอ้ยายหอยได้หลายอยู่ยังอยู่ละ2 โล
เมื่อนั้นบอกกับหมาบอก
อย่าสั่งเบิ่งได้หลายยายหอยหมานอยู่ครับ
เสียบตา
โอ้ได้ปลานี้
นี่ป่าโอ้ป่ายิงไงอ่ะ
เฮ้ทั้งทีเลย
เซนลี่กับเซนเสิร์ตได้ปลานี้ลองจับเบิ่งดูนั่นเดียว จับปลานี้ไงเซนลี่เขียงหมูเบิ่งดูเซนลี่เขียงหมู
เสียนรีจะได้นะ
ได้2 ตัวผมถึงว่า
เสียนรีจะได้นะ เสียนรีได้ไปไง
โอ้ โลกลัวแล้วครับนี่เซนลี่เขียงหมูหมานเนี่ยมา
ตักหลายเนาะ เจ้าของมักหลายเนาะ
โอนมาเซนลี่
โอ้ย
ปลานี้ไงก็เท่าละปลานี้
สองตัวเลยแต่เงินรีได้นะ
ใส่โล ไม่ได้2 ตัว
ไปนี่เถอะเนาะ
ไปห้อง
ไปตรงนี้
รุ่นต่อช่วงบ่ายไปหาแรงแล้วครับบัดนี้ช่วงเช้าพอได้กินอยู่ปูหมานก็ได้หลาย
ไป
เสียงป่าน่ะ
รุ่นกันต่อเติมพลังกันพ่อนหลาย
ไอ้หลานรักแอบย้อนขึ้นมา
พ่อนครับพี่น้องเอ้ยแดด
ไปกินข้าวคุณดาว ปลาจับมาแต่
ปลาเพี้ยปลาเพี้ย ปลากาเพี้ยหลายซื้อ3 ตัวเมื่อไหร่มีตัวไง
หารเป็นแนวนี้ ถึงมา
เอาแล้วเอาแล้วครับ
นั่นมาตัว
เซียนเสิร์ชครับปลานินใหญ่ปลานินใหญ่จะได้ไหม
หาจนได้ไม่ต้องตามดึงเลยล่ะ
ปลานินใหญ่
เอาความ
<laughs> นินใหญ่นินใหญ่
เกิดเตะปานนี้ใหญ่แล้ว
ได้แล้ว นินใหญ่ได้แล้ว
ป้าน้องจะจำนี่รู้มาเตะทุกอย่าง
มาแล้วครับเจอลามสองตัวเลยยายลา ขาดซ้ำได้ตัวเดียวแต่ เดี๋ยวตัวเดียวครับตักประทันนะ ขาดแล้ว เซนลี่เกียงหมูครับ <laughs> เห็นเส้นเสือถึกปลา <laughs> ลอยครับ
ย้อนมาถึงอ่ะเกิด
เพียตุกตีนนะตุกตีนลอยอยู่ไหม
ตีนหลุดออกเลย
ลงมาอีก
ลงไปก็ท่วมหัวซะแล้ว
เอาไม่เคลียร์ไปเรื่อยถอนไม่ขึ้นเลยเคลียร์บุกเนาะ ฝ่ายน้ำบ่เปลี่ยนครับเซียนยอแต่อยากได้ปลา
กับพี่เดียวเนี่ย
ก็ร้อยเดียวนั่นแหละ
ทำเกินเลย
ลึก ครับฟังเราครับเป็นไม้ ทำเลดี คำไปลุกไป จะเพื่อนกัน นั่นตึกตาตัวนึงซ้ำนั่น <laughs> โอ้ตึกตาตัวนึง แคบๆแล้วครับรถ หลายน้ำก็เป็น กันเชื่อมโยงกันได้ มาแล้วปากแดงมาแล้วปากแดงมาแล้วครับเซียนเบียบมาแล้วทางนี้ก็มา
โอ้ข้ามไปหาเมียเบีย
เริ่มมาแล้วจะก็ได้รุ่นน้องยกไปเรื่อยๆใจเย็น
นี่หักได้โต๊ด
มาแล้วปลานิล เดี๋ยวเบิ่งกันปลาข้าวไปยัง
ข้าวน้อยด้วยเนี่ย
เดี๋ยวปลา ดูปลาสิปลาอะไรโอ้ปลาสวายน้อย
บ่เป็นป่านั่นบ่อนมาถึงมาบ่อน
สวายน้อยสวายน้อย
ทางนี้ป่าสวายน้อย
ป่าบ่อนป่าที่ละบ่อนมา
นี่ค่ะ
นี่คือได้ป่านั่นสุด
ปลาสวาย
ทางนี้ป่านี่น้อยแท้
ไปปล่อย มีแนวขังไว้ มีแนวขัง ยายหอย ยายหอยได้ละประเดิมละ ไอหอยประเดิมหนึ่งตัว แล้วครับเจ็ดเดียบมาอีกแล้ว แล้วหนึ่งตัว สองแต้มแล้ว ตกไปเรื่อยๆ ปลาดู ชะโด เก็บเบิดแล้วครับปลาได้ก็ได้ ควายหลงฝูงอยู่ตัวหนึ่งครับ ควายเท่า เนี่ยโดยสิ โดยสิ โอ้ปลานิลครับตัวนี้ไม่ใช่โดปลานิลปลานิล นิลมาแล้ว แต้ม ไก่ อะไรอะไร ตะเพียนครับตะเพียน เพียนหนึ่งตัวใหญ่ๆ
งูมึงอยู่ใส่ควายมึง
พอปล่อยทิมเรื่องบ่มีสิ้นพอยหีบอ่ะ <laughs> ใจหลาย มามีหลงมาหนึ่งตัวครับ ยากครับเป็นปลา เยื่องใต้ก็เป็นต้นไม้เกาะย้อ
โอ้ยยกบ่ได้ดอกพิษ
ลึกเลย ปลา เพียนตะเพียน
มาแต่ละตัวแม่เอ๋ย เขาจะนางไง หยุดนี่ด้วย
ปลาเพียมาอีกแล้ว หลายตัวแล้วครับมันปลาเพีย มีตัวใหญ่
เห็นพวกนี้มันบ่ย้ายเห็นเขา
นี่ก็4 โมงกว่าแล้วครับ เข้ามาไกลครับ นี่นะ มานี่กับมามือที่สองมาสองเทื่อแล้วครับ 2-3 มือที่แล้วมาหัวค่อยมันเท่าไหร่ครับข้างใน น้ำยังไหลอยู่ต้นไม้ยังไหล หาจุดวางยอยาก แล้วก็วัดดวงไปเรื่อยๆแล้วครับ แล้วแต่ผู้หมัน เดี๋ยวมาสรุปเบิ่งว่าช่วงแลงได้หลายส่ำใด เลยสิหมัน ช่วง บ่าย นี้เวลา ยกยอบโดนครับ ขึ้นกินข้าว เร็ว ขึ้นกินข้าวซ่าได้เพิ่มมา หน่อยหนึ่งน่าจะประมาณโลบ่ขาด มีปลา จักปลาอย่างครับนี่จักแม่นปลาสวายน้อยบ่นี่ ตัวหนึ่ง ปลาอย่าง ปลาเพีย
ไปหาอีกรถเครื่องเนี่ย
หาเอารถ นางอิด
เพิ่มมาโลครึ่งอยู่ครับช่วงบ่าย
ได้คือสันบ่ได้ปลาสวายคือสันบ่
ช่วงเช้าก็ได้ โล8 ขีด4 โล 8นี่ก็โลครึ่ง
ปลาสวายพุ่นวะ
เป็น5 โล 6 โลครับมื้อนี้เซ็นจู เวลาเก็บจอแล้วครับ ช่วงบ่ายปลา ห่างหลายบ่ค่อยถึก สิเบิ่งว่าได้หลายส่ำใดเวลามื้อนี้ ไอ้ก็ได้เพิ่มอยู่ครับช่วงแลง พอโลอยู่นั่นน่ะ อันนี้ตัวงามอยู่น่ะ พออย่าสั่งให้เบิ่งเลยผมว่าบ่ขาดโลดอก
โลนี่ดอก
ห้อยก็ได้เพิ่มมาเป็นโลที่กันละปลานิลตัวใหญ่ครับ ช่วงแลงบ่ค่อยมันปานใด
บ่เคยมา
เวลาก็ได้เพิ่มกันแล้วครับมื้อนี้ ปลานิล เป็นโลอยู่ เวลาก็ได้ มันบ่ค่อยหมานก็ตามมือไปแล้วครับมือหมานมือบ่หมานหาปลา ปัดดวงไป
ยังว่ามาหาบ่เป็นขังไว้เนาะ
เมียนมาหามาขังไว้ยายลาว่า
เอาไว้กันเขาว่าเอาไว้ไว้ก็เอา
โล 5 โล
โลหนึ่งพอดีครับยายลาได้เพิ่มมาโลหนึ่ง
นะเขาว่าบ่เอา
แต่5 โลครึ่ง แต่เวทนี่ได้4 โลครึ่งเด้
ช่วงบ่าย
บ่เอาก็บ่เอาซะด้วยยากหยัง10 โลน่ะเอา 9โลก็ได้ด้วย
ไอเบียบไปหลายกว่ามูแล้วครับมื้อนะ เดี๋ยวมา
ก็ต้น
8 โลแล้วมันจะได้ช่วงเช้า
ได้8 โลครึ่ง
8 โลครึ่งแล้วแล้วมึงได้เพิ่มเท่าไหร่พอโลป่ะ
โอ้
เบียบตอนเช้าได้8 โลครึ่งครับ
ให้ได้โลครึ่งเนี่ย
ช่วงแรงก็ได้ประขาดโลดอกนั่นก็ได้ ได้หลายตัวอยู่นั่นนะ
8 โลครึ่งแล้วเด้ตอนนั้นน่ะ เยอะมันตั้ง
9 โลเดียว10 โลนั่นบ่
10 โล
<laughs> ได้อีกโลนึงอยู่เนี่ย เก็บก็ได้โลครึ่งอยู่ครับช่วงแรง เพิ่มกับช่วงเช้าได้8 โลครึ่งก็ที่ได้10 โลอยู่ ปลานิลก็ตัวงามครับอ้วน
โล
นี่3 ตัว
นี่ล้างได้ทุกมือ
ช่วงแรงก็ได้ประมาณนี้แหละครับ
เอามาหา
ตัวนี้
โลหนึ่งกี่ร้องเนี่ย
ได้อยู่ดอกโลนึงอ่ะ เนี่ยเอา2 โลได้อยู่ใส่แล้ว
อย่างเจ้าจอนก็แม่นเจ้าใจสองตัวใหญ่ๆแต่
ว้าตัวเดียว
ช่วงเสียเส้นดีได้ปลานิลใหญ่ครับมาโดนๆมา
จิกลี่ได้
นี่ช่วงแรง
ปลาห้าหกตัว ได้ปลาแล้วรอบไหน
ช่วงเศร้า
ใน
แล้ว
หมานช่วงเศร้าแล้วเนาะปลานิลใหญ่อะ
ยกอยู่บนหลัง
เออนี่เราได้
นิลใหญ่ตัวโลหมานแล้วเนาะ
โอ้นี่ท่านได้ล่างยอ
วันนี้ก็หมานช่วงเศร้าแล้วครับ แต่ผู้หมานก็ได้หลายโลเส้นเบียบมันนี้ได้10 โลอยู่ เอาหน่อยกัน ลดลั่นกันลงไป ดูนะ5 โล6 โล หาปลากันแบบนี้นะครับ ลุ่นไป ยกไปลุ่นไปนะครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามึงไหน ที่ถือปลามึงไหนที่หมานนะครับ หมายแต่ละบอลก็ เปลี่ยนไปเรื่อยไปสิแล้วครับ ระดับน้ำก็ลดไปเรื่อยยกตามน้ำนี่ครับน้ำลดก็ยกไปเรื่อยบอลเคยหมานก็บ่หมาน เป็นแบบนี้เลยครับ วิธีเซียนยอ ใจรักครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทำมาหากินถิ่นไทยนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบวิถีชาวบ้านนะครับ ที่ชีวิตแบบนี้ บ่ได้มาซุมือนะครับก็มือใดเซียนยอวาง จังได้มาเก็บภาพให้เบิ่งกัน คลิปหน้าสิอยู่ไหนเดี๋ยวไปตามรุ่นกันไหมมื้อนี้ก็จบคลิปแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ